10 ธุรกิจดาวรุ่งปี 2564 มีอะไรบ้างคลิปนี้ผมจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกท่านฟังครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับว่าทั้ง 10 ธุรกิจดาวรุ่งมีอะไรอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้ในยุคปัจจุบันรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับเราจะตามไปดูกันครับ10 ธุรกิจดาวรุ่งปี 2564 ใครสนใจเล็งๆธุรกิจไหนอยู่เราตามไปดูด้วยกันครับศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจนะของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยถึงข้อมูลการวิจัยธุรกิจ 10 ธุรกิจเด่นหรือ 10 ธุรกิจดาวรุ่งปี 2564 นะครับจากการประเมินของสถานการณ์เศรษฐกิจในปีหน้านะครับยังมีโอกาสการขยายตัวได้อยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ในเรื่องของที่เป็นเจ้าโควิด -19 เข้ามานะครับซึ่งทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจเนี่ยได้จัดทำ10 อันดับธุรกิจดาวรุ่งนะครับในปี 2564 นะสำหรับธุรกิจดาวรุ่งอันดับหนึ่งนะครับก็คือธุรกิจบริการทางด้านการแพทย์และความงามและธุรกิจที่ทำการซื้อขายผ่านทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือซื้อขายผ่านทางโลกออนไลน์เป็นแบบของอีคอมเมิร์ซนะฮะธุรกิจนี้ยังไปต่อได้นะครับยังเป็นธุรกิจดาวรุ่งอันดับหนึ่งนะครับถ้าเราไปติดตามดูธุรกิจทางด้านการแพทย์ความงามลักษณะของอีคอมเมิร์ซต่างๆเนี่ยยังเป็นธุรกิจที่อันดับต้นๆมา 30 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นครับใครที่อยู่ในแวดวงทางด้านการแพทย์อยู่แวดวงทางด้านความงามแวดวงทางด้านสุขภาพธุรกิจนี้ครับยังเป็นธุรกิจดาวรุ่งนะท่านถ้าสนใจตลาดนี้ครับก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมนะฮะธุรกิจดาวรุ่งอันดับ2ครับก็คือธุรกิจทางด้านเรื่องของตัวแพลตฟอร์มนะฮะธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ธุรกิจยูทูบเบอร์และธุรกิจทางด้านรีวิวสินค้านะฮะ ธุรกิจทางด้านแพลตฟอร์มนะผมพูดสม่ำเสมอครับในเถ้าแก่ใหม่นี้นะถ้าท่านมีแพลตฟอร์มของท่านเองมีเว็บไซต์ของท่านเองท่านก็มีโอกาสที่จะอยู่รอดและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจดาวรุ่งนะนอกจากนั้นครับธุรกิจเกี่ยวกับการจัดทำคอนเทนต์ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นลักษณะของตัวบล็อกนะฮะไม่ว่าจะเป็นลักษณะของที่เป็นเสียงพวกพอดแคสต์นะหรือเป็นลักษณะของยูทูบเบอร์นะที่ออกมาพูดแนะนำเอาความชำนาญของตัวเองมาพูดมาคุยต่างๆมานำเสนอต่างๆนะครับรวมถึงการรีวิวสินค้านะวันนี้ครับถ้าท่านยังไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรนะครับธุรกิจเรื่องของการทำคอนเทนต์การจับสินค้ามารีวิวนะฮะการเป็นยูทูบเบอร์เป็นอีกหนึ่งธุรกิจในปี 2564 ที่กำลังมาแรงและเป็นธุรกิจดาวเด่นนะฮะท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับธุรกิจนี้นะฮะในความเห็นผมลงทุนไม่มากและเริ่มต้นได้ง่ายนะครับโอกาสที่จะเจริญเติบโตสร้างรายได้มีสูงเลยทีเดียวนะครับธุรกิจดาวรุ่งอันดับที่3ครับก็คือธุรกิจทางด้านเรื่องของประกันภัยและเรื่องของประกันชีวิตนะครับ และที่เน้นย้ำลงไปก็คือน่าจะเป็นลักษณะของธุรกิจทางด้านประกันทางด้านสุขภาพนะครับอยู่ในช่วงของภาวะโควิดนะครับเพราะฉะนั้นครับการที่จะดูแลสุขภาพนะครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับธุรกิจทางด้านประกันนะฮะถ้าท่านนะสนใจธุรกิจทางด้านพวกนี้นะครับมีบริษัทประกันเยอะแยะอยู่พอสมควรครับในประเทศไทยฮะท่านลองไปติดต่อพูดคุยกับตัวแทนลองดูซิครับว่าท่านจะเป็นตัวแทนได้ยังไงครับนอกจากนี้ครับในยุคปัจจุบันครับก็มีแพลตฟอร์มบนโลกออนไลน์ที่ท่านสามารถจะประยุกต์ใช้นะในเรื่องของการนำเสนอแบบประกันต่างๆนะครับบนโลกออนไลน์นะส่วนนี้ครับถ้าท่านเป็นตัวแทนประกันอยู่แล้วนะฮะทางเถ้าแก่ใหม่ครับมีบริการในเรื่องของการฝึกอบรมนะฮะให้สำหรับท่านที่ทำธุรกิจทางด้านประกันนะฮะทำการตลาดออนไลน์ยังไงทำ personal brand ยังไงบนโลกออนไลน์นะฮะท่านที่สนใจนะฮะหรือเป็นตัวแทนประกันอยู่แล้วสามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทีมงานของเถ้าแก่ใหม่ได้นะครับธุรกิจดาวรุ่งอันดับที่4ครับเป็นธุรกิจทางด้านเรื่องของเครื่องมือแพทย์ยาและก็เวชภัณฑ์นะก็เกี่ยวเนื่องนะครับกับเรื่องของธุรกิจทางด้านเรื่องของบริการทางด้านการแพทย์และก็ความงามนะครับแต่คราวนี้ครับ segment เพิ่มเข้ามาในหมวดของที่เป็นลักษณะของเครื่องมือแพทย์ต่างๆอุปกรณ์ในการตรวจวัดต่างๆนะครับพวกยาพวกเวชภัณฑ์ต่างๆครับพวกร้านยานะฮะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นอุปกรณ์นะครับทางด้านการแพทย์นะตรวจวัดความดันตรวจวัดเบาหวานนะครับพวกเตียงพวกรถเข็นอะไรต่างๆเหล่านี้ครับเข้าสู่โหมดของเทคโนโลยีนะครับบางอย่างอาจจะเป็นอนาล็อกและบางอย่างก็เถิบเข้าสู่โหมดของพวกลักษณะของที่เป็น IoT ต่างๆนะครับตรวจวัดติดตามข้อมือต่างๆตรวจวัดเรื่องของหัวใจนะฮะอุปกรณ์เหล่านี้ครับเป็นอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นครับท่านที่สนใจธุรกิจแนวในเรื่องของเครื่องมือแพทย์ยาเวชภัณฑ์นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะฮะรับรองครับธุรกิจนี้ครับมีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะอย่างแน่นอนครับธุรกิจดาวรุ่งอันดับที่5ครับเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีในเรื่องของการวิเคราะห์และในเรื่องของการจัดการข้อมูล มาแล้วนะฮะธุรกิจในเรื่องของพวกกลุ่มในเป็นเรื่องของ Data Analytics ครับหรือเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลหรือเรื่องของ Business Analysis เรื่องของการวิเคราะห์ต่างๆรวมถึงนะการนำเทคโนโลยีมาช่วยในเรื่องของการทำการวิเคราะห์นะเมื่อเร็วๆนี้ครับผมมีโอกาสได้ไปช่วยงานนะไปฝึกอบรมให้กับผู้ประกอบการ SME นะครับในส่วนของอุตสาหกรรมภาค 4 จังหวัดหนองบัวลำพูนะในโซนนั้นครับก็ประกอบไปด้วยอุดรหนองบัวลำพูนะเลยนะครับแล้วก็จังหวัดในใกล้เคียงนะฮะ ผมไปฝึกอบรมให้ในโหมดของการทำ Data Driven Online Marketing นะครับหรือ การนำ Data เนี่ยหรือข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อวางแผนกลยุทธ์เชิงการตลาดนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับ Data หรือข้อมูลบนโลกออนไลน์เนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราจะทำยังไงในการที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ครับมาย่อยเพื่อที่จะนำไปต่อยอดในเชิงของธุรกิจครับเราต้องเข้าใจด้วยนะฮะว่าในเรื่องของ Data นะมี 2 หมวดหลักๆแน่ๆหมวดหนึ่งก็คือ Data ในเชิงของปริมาณนะครับหมวดที่ 2 ก็คือ Data ในเชิงของคุณภาพ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับโดยทั่วไปนะฮะบนโลกออนไลน์เนี่ยมันก็จะมี Data ในเชิงของปริมาณซะส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าเป็นคนกดไลค์คนกดแชร์คนกดคอมเมนต์พวกพิกเซลอะไรต่างๆที่เป็น Data ในเชิงของปริมาณครับแต่ Data ในเชิงของคุณภาพ ส่วนนี้สำคัญมากๆสำหรับการทำธุรกิจนะก็คือข้อมูลของลูกค้าที่เป็น real customer จริงๆนะครับท่านต้องมีข้อมูลเรื่องของ ชื่อที่อยู่ต่างๆนะครับเบอร์ติดต่อนะข้อมูลลักษณะของการซื้อต่างๆเหล่านี้ครับข้อมูลเหล่านี้ครับบนโลกออนไลน์ไม่ได้มีการเก็บนะเพราะท่านต้องเป็นคนที่จะเก็บ record ตรงนี้เองแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้ครับไปใช้งานต่ออันนี้เบื้องต้นนะครับในโหมดของการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆครับพวก Data Science พวก Data Analytics นะครับจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จะมาช่วยตอบโจทย์ของธุรกิจของพวกเรานะเพราะฉะนั้นครับใครที่อยู่โหมดนี้วิเคราะห์ได้เห็นข้อมูลแล้วเอาไปต่อยอดได้นะครับก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีโอกาสเติบโตในปี 2564 ครับและธุรกิจดาวรุ่งประเภทที่ 6 ครับก็คือธุรกิจทางด้านเรื่องของอาหารนะเครื่องดื่มนะอาหารเสริมและทางด้านสุขภาพนะครับปฏิเสธไม่ได้นะครับเรา work from home นะฮะก็ต้องมีเรื่องของอาหารอะไรเนี่ยที่ลักษณะของ delivery เพิ่มขึ้นนะครับหลายๆคนครับผันตัวเองนะจากมนุษย์เงินเดือนนะอาจจะตกงานบ้างหรือหาอาชีพเสริมมาทำในเรื่องของอาหารส่งนะครับทำเครื่องดื่มส่งนะครับนอกจากนั้นครับธุรกิจทางด้านเรื่องของอาหารเสริมและสุขภาพนะอย่างที่ผมบอกนะเราอยู่ในยุคของที่เป็นตัวโควิดนะเพราะฉะนั้นครับหลายๆคนครับกลับมาให้ความสนใจเรื่องของสุขภาพเรื่องของภูมิคุ้มกันต่างๆนะครับ ตลาดของอาหารเสริมสุขภาพครับในเทรนด์ของปีหน้าจะไปสู่แนวโน้มของออร์แกนิกนะฮะและก็จะ move ไปสู่โหมดของอาหารเสริมทางด้านการแพทย์นะครับที่ระบุได้เลยว่าอาหารเสริมเหล่านี้ครับมีสรรพคุณในส่วนของการที่จะป้องกันและรักษาโรคต่างๆนะครับมันจะ move ไปในทิศทางนั้นนะใครที่จดจดจ้องจ้องอยู่ในตลาดนี้นะท่านอาจจะไปเริ่มนะทำแบรนด์ของตัวเองนะครับหรือถ้าให้ผมแนะนำในหมวดของอาหารเสริมและเครื่องดื่มครับลองเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะฮะในแบรนด์อะไรต่างๆนะครับหรือเริ่มทำลักษณะของตัว Dropship หรือ Affiliate นะฮะท่านที่สนใจในตลาดนี้นะครับอาหารเสริม ทางด้านสุขภาพนะครับทางเถ้าแก่ใหม่ครับเรามีแพลตฟอร์มที่มีชื่อว่า Healthy Care นะฮะเป็นแพลตฟอร์มเรื่องของการทำ Affiliate ทำเรื่องของ Dropship ให้กับท่านนะครับท่านสามารถที่จะเข้าสู่ตลาดของอาหารเสริมนะที่มาจากงานวิจัยนะโดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าเป็นหลักของ Dropship เป็นหลักของ Affiliate ท่านแค่สมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับและแค่แชร์ลิงก์นะครับเมื่อเกิดการซื้อขาย ทางเถ้าแก่ใหม่นะครับทาง Healthy Care จะส่งสินค้าให้กับลูกค้าของท่านนะภายใต้ชื่อของท่านนะแล้วท่านก็รอรับในส่วนของค่าคอมมิชชั่นซึ่งจะจ่ายเป็นรายเดือนได้เลยนะเพราะครับตลาดของทางด้านอาหารเครื่องดื่มอาหารเสริมทางด้านสุขภาพยังเป็นตลาดที่โตอย่างแน่นอนครับธุรกิจดาวรุ่งประเภทที่7ครับเป็นธุรกิจทางด้านสตรีทฟู้ดนะฮะเป็นงานของพวก food truck แล้วก็อาหารที่ขายตามลักษณะของที่เป็นโซนนะฮะเป็นโซนถนนโซนคนเดินอะไรต่างๆนะครับเหล่านี้ครับเป็นกลุ่มประเภทอาหารจานเดียวอาหารแนวโบราณนะครับอาหารลักษณะของฟิวชั่นอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือท่านฮะทำอาหารให้อร่อยนอกจากนั้นครับในส่วนของ packaging นะครับในตลาดของสตรีทฟู้ดมีส่วนสำคัญนะฮะถ้าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของแพ็กเกจเนี่ยนะฮะอนุรักษ์เรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของความปลอดภัยต่างๆจะทำให้ธุรกิจของท่านมีโอกาสเติบโตและมีโอกาสขายได้เพิ่มขึ้นเนาะนอกจากนั้นครับสตรีทฟู้ดยังหมายรวมถึงลักษณะของที่เป็นพวก food truck ต่างๆนะตัว food truck ท่านอาจจะลงทุนเพิ่มในส่วนของรถนะแต่นะมันมีความ flexible หรือมีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรนะท่านก็สามารถจะใช้รถนะครับ move ไปโน่นไปนี่ได้นะครับใครที่สนใจในหมวดของอาหารเนาะนะครับที่เป็นเรื่องของสตรีทฟู้ดครับนี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจดาวรุ่งที่จะเติบโตในปี 2564 อย่างแน่นอนฮะธุรกิจดาวรุ่งประเภทที่ 8 ครับเป็นธุรกิจเรื่องของ Delivery นะฮะธุรกิจทางด้านขนส่งทางด้านเรื่องของโลจิสติกนะฮะแล้วก็ยังหมายรวมถึงเรื่องของกลุ่ม FinTech ด้วยนะครับ สังเกตได้เลยนะครับกลุ่มที่ทำเรื่องของ Delivery นะเป็นแพลตฟอร์ม Delivery เรื่องของการขนส่งต่างๆนะครับไม่ว่าในหมวดของที่เป็นขนส่งนะไปรษณีย์ไทย Kerry Flash นะครับแล้วก็อื่นๆนะเหล่านี้เป็นธุรกิจทางด้านเรื่องของการจัดส่งทำเรื่องของโลจิสติกนะครับถ้าในหมวดของ Delivery ครับเมื่อเป็น Line Man Grab นะครับ Food Panda ต่างๆก็เป็นแพลตฟอร์มในหมวดของทำเรื่องของโลจิสติกครับในกลุ่มของ FinTech นะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกกลุ่มจิตตะนะฮะในเรื่องของที่เป็น Bitkub นะครับเหล่านี้ฮะกลุ่มธุรกิจเหล่านี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่เติบโตนะแน่นอนครับกลุ่มนี้อาจจะต้องใช้เรื่องของงบประมาณในเรื่องของการลงทุนอยู่เยอะพอสมควรครับแต่อย่างน้อยฮะมันก็ยังมีโอกาสนะครับที่เราจะเข้าไปทำตลาดในกลุ่มเหล่านี้ได้นะนี่เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับกลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจและมีโอกาสเติบโตนะครับท่านเข้าไปได้ก็จะเติบโตสร้างรายได้อย่างมหาศาลอย่างแน่นอนฮะในปี 2564 ธุรกิจดาวรุ่งประเภทที่ 9 นะฮะเป็นธุรกิจทางด้านเรื่องของพลังงานนะฮะตู้หยอดเหรียญนะครับเช่นพวกร้านสะดวกซัก 24 ชั่วโมงเติบโตเป็นล่ำเป็นสันนะธุรกิจในเรื่องของการเติมเงินนะธุรกิจในเรื่องของการเติมน้ำเป็นต้นนะครับเหล่านี้ครับเป็นกลุ่มธุรกิจที่กำลังมาแรงนะขณะเดียวกันนะท่านไปสังเกตนะธุรกิจในเรื่องของที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับพวกโซลาร์เซลล์นะครับกลุ่มที่เป็นรถไฟฟ้าต่างๆรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานนะหรือแม้กระทั่งกระโดดเข้าไปสู่เรื่องของตัวรถยนต์ต่างๆนะครับนี่คือกลุ่มเรื่องของพลังงานกลุ่มเรื่องของอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเดี๋ยวนี้เราสังเกตเห็นได้เยอะเลยนะครับร้านสะดวกซักเนี่ยโห24 ชั่วโมงผุดกันเป็นดอกเห็ดนะครับเครื่องเติมเงินก็ผุดเป็นดอกเห็ดเพราะฉะนั้นครับ ท่านนะอาจจะเริ่มในกลุ่มนี้ได้ 1 ท่านเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับหรือเข้าสู่โหมดของการที่ไปซื้อแฟรนไชส์ต่างๆนะอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับท่านได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอันดับที่10นะครับก็คือธุรกิจทางด้านที่ปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายนะครับที่ปรึกษาทางด้านภาษีนะครับที่ปรึกษาทางด้านออกแบบกลุ่มของผลิตภัณฑ์แพคเกจจิ้งต่างๆที่ปรึกษาทางด้านเรื่องของการทำ branding เรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ครับยังเป็นกลุ่ม ธุรกิจดาวรุ่งนะอย่างเถ้าแก่ใหม่เองครับเรามีทีมที่ปรึกษานะครับที่จะช่วยผู้ประกอบการ SME นะครับไล่ตั้งแต่เรื่องของการทำการตลาดในเรื่องของการตลาดทางด้านฝั่งของออนไลน์นะครับหรือกระเถิบเข้าไปในเรื่องของการทำกลยุทธ์นะเรื่องของภาษีนะครับทางด้านเรื่องของตัวกฎหมายอะไรต่างๆนะครับเรื่องของการส่งออกนะทางเถ้าแก่ใหม่ครับเรามีทีมงานนะที่จะให้บริการเรื่องของการที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านในการที่จะเริ่มทำธุรกิจนะครับเพราะครับถ้าท่านมีความรู้มีความชำนาญนะครับกลุ่มธุรกิจทางด้านเรื่องของที่ปรึกษาต่างๆเหล่านี้ครับยังเป็นโอกาสยังเป็นธุรกิจดาวรุ่งให้กับท่านนะและนี่ก็คือ10ธุรกิจดาวรุ่งนะครับคราวนี้ครับเรามาดู10ธุรกิจดาวร่วงกันนิดนึงนะถ้าท่านอยู่ในตลาดต่อไปนี้ครับท่านควรจะหาธุรกิจใหม่เพิ่มอย่างรวดเร็วที่สุดไม่อย่างนั้นครับธุรกิจท่านตายแน่ๆนะฮะธุรกิจที่1นะครับก็คือธุรกิจเรื่องของการเช่าหนังสือที่เป็นธุรกิจดาวรุ่งแล้วแทบจะไม่มีแล้วทุกคนใช้พวกมือถือในการที่จะเข้าถึงตัวสื่อต่างๆแล้วครับธุรกิจที่2ครับธุรกิจในเรื่องของการผลิตโทรทัศน์ขั้นพื้นฐานนะครับเครื่องโทรสารต่างๆนะครับผลิตแผ่น CD VCD อันนี้ไม่มีแล้วนะแทบจะไม่มีแล้วนะครับธุรกิจที่3นะครับกลุ่มธุรกิจสิ่งพิมพ์นะครับเรื่องของวารสารนะที่เป็นเรื่องของตัวแมกกาซีนต่างๆนะครับเหล่านี้ครับมีปัญหาแล้วนะเพราะว่าทุกวันนี้ครับแทบจะไม่มีใครซื้อนะ อาจจะมีบ้างนะครับแต่น้อยแล้วเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ดาวรุ่งแน่นอนนะครับธุรกิจที่4นะฮะธุรกิจดาวรุ่งเนี่ยก็กลุ่มธุรกิจในเรื่องของธุรกิจร้านอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าไปนั่งในร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยแทบจะไม่มีแล้วเพราะทุกคนก็มีอินเทอร์เน็ตอยู่กับตัวอยู่กับมือโดยใช้มือถืออยู่แล้วนะฮะธุรกิจที่5นะครับก็คือธุรกิจในกลุ่มดั้งเดิม traditional ที่ดีไซน์มันเอาไปแล้วนะฮะ ไม่มีรูปแบบของดีไซน์อะไรใหม่ๆเช่นครับเรื่องของพวกเฟอร์นิเจอร์พวกของเล่นต่างๆเหล่านี้ครับถ้าจะเติบโตได้ท่านต้องใส่ modern เข้าไปนะใส่ความ เรื่องของการออกแบบที่ทันสมัยเพิ่มขึ้นเข้าไปนะครับกลุ่มธุรกิจที่6ครับธุรกิจดาวรุ่งนะดาวรุ่งรวยแน่ๆธุรกิจในเรื่องของเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับใช้แรงงานจำนวนมากนะเพราะมันจะเข้าสู่โหมดของ automation เข้าสู่โหมดของ robot นะ และกลุ่มธุรกิจในเรื่องของที่เป็นหัตถกรรมต่างๆเนาะนะครับธุรกิจที่7นะครับที่เป็นธุรกิจดาวรุ่งก็คือธุรกิจในเรื่องของการซ่อมรองเท้านะก็นี่ก็คงลำบากแล้วนะครับธุรกิจที่8ครับธุรกิจในหมวดของที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาและเซรามิกนะครับและธุรกิจที่9นะก็คือกลุ่มธุรกิจผลิตผักและผลไม้อบแห้งนะครับอันนี้คือมันเต็มตลาดแล้วนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือธุรกิจเรื่องของพวกร้านถ่ายรูปต่างๆนะครับอาจต้องมีการประยุกต์ใช้โน่นนี่นั่นในร้านถ่ายรูปของท่านอาจจำเป็นต้องมีบริการอย่างอื่นเสริมเพิ่มนะครับและนี่ก็คือ10ธุรกิจดาวรุ่งปี 2564 รวมถึง 10 ธุรกิจดาวรุ่งนะครับ ถ้าท่านสนใจธุรกิจเราก็คงต้องมองว่าธุรกิจที่จะเป็นดาวรุ่งนะครับ เราขี่เทรนไปธุรกิจมันถึงจะเติบโตนะฮะถ้าลองดูครับทั้ง 10 ธุรกิจดาวรุ่งนี้ ลองไปพิจารณาดูต่อนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรไงไปลองทำกันดูครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นครับ ธุรกิจไหนหรือบริษัทไหนที่กำลังมองหา partner นะฮะในเรื่องของการที่จะเข้าไปร่วมวางแผนให้กับท่านนะครับ เป็นที่ปรึกษาทางเถ้าแก่ใหม่ครับ มีบริการในส่วนนี้นะท่านก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่เห็นนี้ได้เลยนะฮะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ แชร์บอกต่อเพื่อนๆ รวมถึงกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจ โอกาสในการที่สร้างอาชีพสร้างรายได้นะฮะรวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆ จากทั้งทางภาครัฐ และภาคเอกชนก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ